ครับขึ้นเออโชว์โชว์ โชว์ผลงาน
นี่เด้อครับ
นี่สองตัวครับ นี่ครับตัวตัวผู้สองตัวละตัวตัว ตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่ครับไปบ้านนี่
สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามา
มาหาแมงอีคาม
มาหาแมงอีคามนะครับ
ผุ่นอยู่ผุ่นเห็นบ่ เห็นชี้ไป ไปเบิ้งครับแมงอีคามครับ มากับพาน พานลุงครับมากับพานลุง พาเบิ้งแมงอีคามครับนี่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 จะไปเดี๋ยว มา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 เห็นแล้วเห็นแล้วตัวเป็นไงครับ เบิ้งครับ เดี๋ยวพานลุงที่จัดการเอาให้เบิ้งครับนี่แมงอีคามตัวใหญ่ เบิ้งเด้อเด้อนี่เด้อครับเห็นบ่นี่
เฮ้ย
นี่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 แมงอีคามกามโกงครับนี่
อยากได้ อยากได้อะ
อ่าตัวเป็นไงครับ ไปกองงาลงมาค่อยๆเดี๋ยวมันจะหล่น เห็นไหมครับเออค่อยๆเด้อ เออไปกองงากองงาลงมาค่อยๆ เออค่อยๆเออกองลงมากองลงมา เออจะพอจับจะพอจับ อืม โอ้นั่นรุดแล้วรุดแล้ว
นี่ล่ะ
นี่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  นี่ครับกำโค้งครับ อันนั้น เออ อ่าตัวใหญ่ตัวละตัวนี้ อืม เอาใส่โซ่บังดู
นี่เด้อครับ
ปาดคือตัวใหญ่ดีแต่งามงามงาม ไปเบิ่งใกล้ๆ คือ โอ้ได้ละตัวหนึ่งครับ ไปไปหาต่อบ่เนี่ยเอาใส่มือไว้อย่างนี้ เออนี่นี่นี่ นะครับไปหาอีก ที่ได้อีกยักสองสามตัวครับ เบิ่งแมงคาม
แน่
นี่คำใหญ่ครับ นี่ครับนี่คำ นี่คำใหญ่ นั่นหลุด ไปเดี๋ยวไปหาอีกเบื้องก่อนครับ
อ่า
ครับมามายังมา นี่ตัวเดียวมือนี่เดี๋ยว ไปหาฟังทั้งปุ่นอีกก่อนเพี่อได้ อีกแค่สองสามตัว พออีกแล้วครับพออีกแล้วครับ นี่ครับครับตัวนี้ไม่ใหญ่ปันไดครับเนี่ย
ตัวลูกมัน
นี่เห็นปะครับ ก็อยู่ นี่แหละ ต้นสะแกครับนี่ไปแล้วครับตัวหนึ่ง นี่ เห็นปะครับ เอ้าอยู่เสร็จละ นี่ครับ อยู่ต้นสะแกอยู่ต้นแกครับนี่ไม่คำ โอ้ยกล้องกับโฟกัสให้เนาะ เอากล้องลงมา เออนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอามันสิรุดมือตัวเนี่ย
มาแล้วครับนั่นลดแล้ว โอ้นี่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 สองตัวครับ
อันนี้ตัวน้อย
นี่ตัวน้อยนะครับนี่ จับขึ้นเออโชว์โชว์ โชว์ผลงาน
นี่เด้อ
นี่สองตัวครับ นี่ครับตัวตัวผู้สองตัวล่ะตัวตัว ตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งใหญ่ครับไปบ้านนี้
แม่มตีกันแล้ว ตีหอนมือลง
นี่ครับได้สองตัว ไม่คำ หายากครับหาเบิ่งยากมันบ่ค่อยมีครับ ไป มาตั้งที่อีกเพื่อได้ ไปครับกลับได้สองตัวซ้ำนี่แหละมันหายาก แดดก็ร้อนแล้ว ถือไว้ นี่ครับพ่อนี่ครับได้มาสองตัวครับ พี่นี่เออนี่อันนี้ตัวผู้กับตัวน้อยตัวผู้น้อย อันนี้กับตัวผู้กันครับตัวใหญ่กล้ามมันโกง ครับเอาไปเล่นครับ เอาไปซ้นกันครับ
เพิ่งกัน
นี่ครับ กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอีสานบ้านเฮา Channel นี้ด้วยครับผม ครับ
อ่า
นี่คำใหญ่เอาวางลงเอาวางลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดอยู่
ครับสองตัว
แม่ม
นี่สองตัวครับ ไปไป ขี่กันแล้วครับบานนี่เอาเลยเอาเลย ครับ มีคำงาม ไปแล้ว เอาบิน
ลุงบ่ให้ตัวน้อยบินแล้วลุงลุงเอาตัวน้อยไว้เด้อ เออเออ
ครับไม่กี่คำ เอาคือบ่บินหรอว่าหันคือว่าสิบินอยู่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านเฮา Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณ
ฝากไว้แล้วนะ
ที่เข้ามารับชมครับ